เดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดิน
เด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้อเด้ออายเด้อ
มา อ่ะอ่ะลุกขึ้นมาเต้นกันได้เลยอ่ะมาอ่ะจ้ะอ่ะอ่ะ เศร้าทำไมล่ะอ่ะอ่ะทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่าที่ผ้ามวน เอามาเป็นหุ่นส่วนความสุขล้วนๆความสุขล้วนๆม่วนใจงามๆปรุงรสชาติชีวิตให้แซ่บจี๊ดๆในทุกอย่าง อ่ะให้แซ่บคือกินต้มยำ อ่ะมวนคือฟังลำซิ่งลิงติงลิงติงลิงติงเสริมลำซิ่งให้ใจมันโลงลงตรงลงโต้ลงตรงอยากจะคล้องทุกคนมาสิเบิ่งโลกนิทานเรื่องดงมาส่งชีวิตให้มันเนียบนิ่งให้ม้วนคือฟังลำซิ่งให้แซ่บคือกินต้มยำอ้าวเอาแล้วนี่พันยาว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 ฟอนให้ม้วนสุดๆพาใจหลุดจากความเหงาและผ่านเหงาพังกุ้งเบิ่งลูกทุ่งทางฝนทั้งมวลเสิร์ฟรวนๆแห้งสิ่งแห้งซอย อ้าวซอยพี่น้องฟังซอย อ่ะซอยซอยพี่น้องฟังซอยสาวสำน้อยบอกหูจักสุดตา ปัดมาเห็นชมผู้อารยา ปัดมาเห็นชมผู้อารยา นี่บอเรยานางเอกละครรักขาววันนี้พี่ชมพู่ไม่มานะครับ ดูรอนไปก่อนแล้วกัน อ่ะ ต้มยำลำซิ่งอะต้องแซ่บจริงๆต้องแซ่บจริงๆชีวิตเรา เลิกพกความเศร้า เปลืองใจเปล่าๆเปลืองใจเปล่าๆเราไม่ทำปรุงรสชาติชีวิตให้แซ่บจี๊ดๆในทุกอย่าง ให้แซ่บคือกินต้มยำ อ่ะหวนคือฟังลำซิ่งลิงติงลิงติงลิงติงเสริมลำซิ่งให้ใจมันโลงลงตรงลงโต้ลงตรงอยากจะคล้องทุกคนมาสิเบิ่งโลกนิทานหนึ่งดงมาส่งชีวิตให้มันเนียบนิ่งให้มวนคือฟังลำซิ่งให้แสบคือกินต้มยำ เอาแล้วนี่พากันยาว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 ฟอนให้มวนสุดๆพาใจหลุด จากความเหงาหายเหงาความกลุ่มเพิ่งลูกทุ่งทางปวดตั้งมวนเสิร์งล้วนๆแห้งสิ่งแห้งซอย อ้าวซอยพี่น้องฟังซอย อ้าวซอยซอยพี่น้องฟังซอย สาวสำน้อยบอกผู้จ้าสุมตา ปัดมาเห็นชมผู้อารยาอ่ะอ่ะ ปัดมาเห็นชมผู้อารยานี่บอเรยานางเอกละครหลังหาว อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณแดนเซอร์ด้วยครับ ครับครั้งนี้นะครับเปิดตัวมาเป็นเพลงลูกทุ่งครึกครื้น <laughs> นะก็อันนี้ก็เป็นเพลงละครนะครับประกอบเรื่องต้มยำลำซิ่งแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยตัวรอนเองมีโอกาสได้ร้องเพลงหนึ่งเพลงด้วยชื่อเพลงอะไรรู้ไหมครับ อะไรแย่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 เอาใหม่ชื่อเพลงนะครับหนึ่งสองสาม เหมือนอยู่แบบว่าเหมือนเราเป็นคุณครูอะและข้างล่างเป็นแบบเด็กๆอนุบาลอย่างเงี้ย <laughs> อ้าวชื่อเพลงอะไรนะอย่างงี้ <laughs> นะครับก็ดังนั้นเดี๋ยวลองไปฟังเพลง